สวัสดีค่ะแม่แม่น้อยกำลังเดินทางไปรับแม่นกแล้วก็จะพาน้องบุญทองไปหาคุณหมอกันนะคะ เนี่ยค่ะเราก็มาถึงคลินิกสัตว์กันแล้วค่ะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ค่ะระหว่างที่รอคุณหมอแม่นกก็เล่นกับน้องมะตูมรอก่อนนะคะ เพราะว่าคุณหมอเอาน้องไปวัดอ่าว่าเป็นอ่าเชื้อราหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ
อาบน้ำอะไรมาก่อนเนาะ
ค่ะเช็ดเช็ดแต่
ไม่
ค่ะ
ยา
เช็ดมาล่าสุดตอนไหนอะคะ
เมื่อเช้าค่ะ
ยายาที่นี่แหละที่ให้ไปรักษาเนาะที่มาครั้งนั้นแล้วก็มันเหลือก็เลย
เช็ดให้ลองดู
เช็ดให้
อ๋ออันนั้นเป็นสเปรย์อันนั้นเป็น
สเปรย์
สเปรย์
สเปรย์ฆ่าเชื้อราแต่ว่าเบื้องต้นอะคือหมอส่องเชื้อราแล้วอะมันไม่มีมันจะมีโอกาสเป็นได้สองอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้เป็นเชื้อราจริงๆกับสองก็คือเพราะเราให้สเปรย์ฆ่ามาก่อนอย่างเงี้
อ๋อ
อ๋อ
ยใช่หมอก็เลยยังไม่แน่ใจแต่ว่าตอนเนี้ย
อืม
อ๋อ
มันไม่ขึ้นหมอก็จะแนะนำตอนเนี้ยคือสิ่งที่เป็นอ่ะมันลักษณะผิวหนังอักเสบเนาะหมอว่าเขาน่าจะเลียด้วยใช่ไหมคะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็นได้หลายแบบก็คืออาจจะแค่ติดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ก็คือฉีดยาให้ยาปฏิชีวนะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือใส่ปลอกคอกันเลียนะคะอาจจะเป็นพวก
อืม
collar นุ่มๆหน่อยเพราะว่า
อ๋อที่บ้านมีอยู่
ใช่ใช่ค่ะถ้างั้นถ้างั้นคนนี้ก็รักษาตามอาการไปก่อนแล้วกันนะคะกินยาน้ำยาเม็ดได้เอ่ย
เอายาน้ำค่ะ
เอายาน้ำค่ะ
ยาน้ำนะคะหนักเท่าไหร่นะคะ
อุ้ยบุญทอง บุญทอง บุญทองครับ
ศูนย์จุดแปด
หนักหนึ่งจุดเจ็ดค่ะ
อื
คนนี้ฉีดวัคซีนหรือยังนะคะ
ม ลูกเพื่อนไปไหน เพื่อนหนูไปไหนลูกหืมพี่บุญชูไปไหนเอ่ยไม่เห็นเลยฮะมองหาดิเนาะ
ขวดสี่เอ็ม
หาพอเห็นคือได้มาคนเดียวเนาะเนาะสิว่าเด้
เช้าเย็น
อื
ถ้าเป็นไฟนี่โอ้
ให้ให้แค่
ม
ไม่ไม่ถึงครึ่ง
หอมได้ขึ้นรถ
บุญทองครับ บุญทอง บุญทอง
เปมันก็จะเหมือนชะลอ
อืม เอาเอาน้ำเอาน้ำเกลือเช็ดเช็ดให้ก็พอเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่แล้วก็
น้ำเกลือก็
อันนี้คือยาเลยคะเนี่ย
อันนี้เป็นปฏิชีวนะค่ะ
ติชีวนะ
ฆ่าเชื้อเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีก
ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาแก้อักเสบใช่ไหมคะ
อีกลด ใช่ค่ะอันนึงเป็นลดคันค่ะ
อ๋อลดคัน
แล้วก็
อืม
ถ้าสมมุติว่าเขาแบบเหมือนกินไปแล้วเหมือนแย่ลงอ่ะหมอแนะนำมาตรวจเชื้อราซ้ำอีกรอบนึงแล้วก็ให้ยาเชื้อราแบบกินจะตอบสนองได้ดีกว่าเพราะว่าบางทีเราให้ไปก่อนแล้วมันกดโรคไว้เชื้อมันแอบอยู่เงี้ยค่ะตรวจก็ไม่เจออะไรเงี้ยให้เชื้อมันชัดไปเลยเราก็
อืม
อืม
จะรักษาให้ตรงแต่ว่าเบื้องต้นอ่ะไม่ไม่มี
หดเลยเหรอลูก
เจ็บไหม ไม่
หดเลยเหรอบุญทอง
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บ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 
หืม มองหน้าเลยเหรอลูก
โอ้
ศูนย์จุดแปดแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ให้วันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะจ้ะ
ศูนย์จุดแปด
อืม
พี่ค่อยเริ่ม
หลังอาหารเหรอ
อ่าให้ก่อนหรือเจ้าของสะดวกตอนไหน <chuckles> เพราะว่าถ้าเราให้หลังอาหารกลัวเขาอ้วกอาหารออก
อ๋อ
<chuckles>
อืม
จ้ะแต่ว่าตัวนี้ให้ให้ก่อนหรือหลังก็ได้นะคะไม่ระคายเคืองทางเดินอาหารน้องค่ะก็ค่อยเริ่มให้น้องพรุ่งนี้เช้าแล้วกันค่ะตัวนี้ฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็อีกตัวเป็นลดคันลดผิวหนังอักเสบค่ะให้ครั้งละ
อ๋อ
อืม
ศูนย์จุดสาม มิลลิลิตร ตัวนี้
โอ้
อืม
จะให้
อย่าหลงกันนะเขียนเขียนไว้อยู่ใช่ไหม
จ้ะ ใช่ค่ะเขียนไว้อยู่ ศูนย์จุดสามกับ
ศูนย์จุดสามนะศูนย์จุดแปด
ศูนย์จุดแปดจ้ะตัวนี้จะให้วันละสองครั้งเช้าเย็นเหมือนกันนะคะเริ่มเริ่มพร้อมกันพรุ่งนี้เช้านะคะ
เหมือนกัน เวลากินยาก็ต้องดูอาการเขาด้วยว่าเขามีผลข้างเคียงกับยาไหม
น้องแมวส่วนมากจะน้ำลายยืดๆค่ะ
ค่ะแม่น้อยก็พาน้องบุญทองมาถึงบ้านแล้วนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตานะคะ ที่ท่านเอ็นดูให้น้องบุญทองนะคะ ได้ไปพบคุณหมอนะคะ ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใด ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ขอให้ท่านพบแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ท่านทำกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ท่านรักและเอ็นดูเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ แม่น้อยก็ถ้าไม่มีท่านแม่น้อยก็ไม่สามารถที่จะพาน้องบุญทองนะคะ ไปพบแพทย์ได้แล้วก็ได้ยามาทานนะคะ แม่น้อยก็จะป้อนยาตามที่คุณหมอสั่งค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
บุญมีไปกินเร็ว